พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ซอสพาสต้าสไตล์ข้นๆนะครับสามารถทำได้หลายวิธีครับบางสูตรเนี่ยจะใช้ผักลงไปปั่นนะครับเพื่อเพิ่มเนื้อให้กับซอสแล้วก็ให้มันข้นขึ้นแต่สำหรับวันนี้นะครับเราจะเอาตับไก่ลงไปปั่นนะครับเพื่อให้ข้นและยังเพิ่มทั้งคุณค่าทางสารอาหารแล้วก็กลิ่นหอมๆให้กับซอสด้วยครับ จุดแก๊สเลยนะครับผมจะเอาเนยนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับละลายในกระทะก่อนตอนนี้เนยละลายดีแล้วนะครับเริ่มเป็นโฟมเริ่มร้อนนะครับผมจะเอากระเทียมสับนะครับใส่ลงไปครับตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ลดความร้อนลงนะครับแต่ว่าเราจะใส่เห็ดนะครับแชมปิญญองนะครับลงไปผัดด้วยเลยครับเวลาผัดเห็ดก็ใช้ไฟแรงๆนะครับเราต้องการไล่ความชื้นในเห็ดออก โอเคครับจากนั้นนะครับเราก็จะปรุงรสนะครับด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อยครับอันนี้เราจะปรับเป็นแบบเบอร์ละเอียดสุดนะครับใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะครับเราจะแค่ต้องการปรุงให้เห็ดของเรามีรสชาตินะครับ ตอนนี้สุกดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมยกออกจากเตานะครับแล้วก็เราจะพักเอาไว้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับใช้หม้ออีกใบหนึ่งนะครับก็จะละลายเนยนะครับเหมือนเดิมประมาณ1ช้อนโต๊ะตอนนี้เนยละลายดีแล้วนะครับแล้วก็จะเอาหอมแดงสับนะครับใส่ลงไปผัด หอมแดงของเรานะครับบริเวณขอบๆเริ่มจะเป็นสีใสๆแล้วนะครับผมจะใส่ตับไก่นะครับเนี่ยเราก็ทำการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆลงไปแล้วนะครับ เราจะผัดจนของเหลวจากตับนะครับระเหยจนหมดนะครับสังเกตง่ายๆนะครับบริเวณก้นหม้อก้นกระทะนะครับมันจะไม่มีน้ำนองอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมจะใส่ครีมลงไปนะครับ พอเดือดแล้วนะครับผมจะลดไฟเบาลงนะครับเราจะต้มต่อนะครับประมาณ2นาทีหรือว่าจนกว่าตับจะสุกดีนะครับในระหว่างนี้เรามาต้มน้ำครับเพื่อต้มเส้นพาสต้ากันเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับเราก็จะใส่เกลือลงไปนะครับเพื่อต้มเส้นพาสต้าของเราสำหรับเมนูนี้นะครับผมเลือกใช้เป็นเส้นตายาเตเล่เมซาเน่ของแอกเนซี่ครับเส้นตายาเตเล่เนี่ยก็จะเป็นเส้นที่มีลักษณะเป็นแบบเส้นแบนๆใหญ่ๆนะครับเขาทำการขดมาให้แล้วเป็นเหมือนลักษณะรังนกนี้นะครับเพื่อให้เราสะดวกในการใช้งานแถมยังช่วยป้องกันให้เส้นนะครับไม่แตกหักด้วยนะครับพาสต้าของแอกเนซี่เนี่ยครับเขาจะมีระยะเวลาในการต้มบอกบนห่อบรรจุภัณฑ์ทุกซองนะครับอย่างนี้จะบอกเลยว่าต้ม6นาทีครับเส้นพาสต้าของแอกเนซี่นะครับทำจากแป้งสาลีดูรัมชั้นดีจากอิตาลีครับตัวพาสต้าเนี่ยครับนับว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของอิตาลีครับเป็น item ที่ยังไงต้องมีติดบ้านไว้ครับเส้นของแอกเนซี่เนี่ยครับจะมีลักษณะเหนียวนุ่มหนึบครับได้รสชาติความเป็นอิตาเลียนแท้ๆครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะเอาเส้นลงไปต้มกันเลยคนเล็กน้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจับเวลา6นาทีครับในระหว่างนี้นะครับตับของเราก็น่าจะใช้งานได้แล้วนะครับผมจะใช้เป็นเครื่องปั่นแบบลักษณะมือถืออย่างนี้นะครับด้วยความที่มันยังร้อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาปั่นก็ต้องระวังกระเด็นนะครับเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็ปั่นแบบไม่ได้ละเอียดมากนะครับยังพอเห็นเป็นเศษตับอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผมว่าลักษณะแบบเป็น home cook นี้ก็ดูโอเคแล้วนะครับผมจะเอาซอสตับของเราเมื่อกี้นะครับเทกลับลงมาในกระทะใบแรกที่เราผัดเห็ดกันนะครับเส้นของเรานะครับครบเวลาแล้วนะครับผมก็จะคีบมานะครับเอาไปคลุกกับตัวซอสตับของเราเลยนะครับเราก็จะคลุกเคล้านะครับให้ตัวซอสนะครับเคลือบเส้นทั้งหมดครับตรงนี้เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ามันข้นเกินไปนะครับเราสามารถใช้น้ำที่เราต้มเส้นพาสต้ามาเจือจางได้ครับ ทำซอสพาสต้าให้ข้นกว่าปกตินะครับจะดีกว่าเพราะว่าเราสามารถใช้น้ำต้มเส้นเนี่ยมาเจือจางได้เสมอครับ เราก็จะปรุงรสนะครับด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยครับ นี่ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับเมนูนี้นะครับให้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับเหมาะกับช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้พอดีครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ